โกศเจดีย์ทองเหลือง ขายทำกำไร 40,000 กว่าบาท ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องชาว ebay ทุกคนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เพมีสินค้าไทยนะคะที่เอามาแบ่งปันให้กับทุกคนนะคะ เป็นกระเป๋าย่ามนะ เพเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงได้ไอเดียกันในการเอาสินค้านะคะ ไปขายบน ebay ค่ะ เช่นกันค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เพก็มีสินค้าไทยที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็กำไรดีด้วยนะ นั่นก็คือ อุบไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาทำ Data Mining กันดีกว่านะคะ หลายๆคนจำได้ไหมเอ่ยว่าเทคนิคในการทำ Data Mining ที่พี่เอให้ไปเนี่ยขั้นตอนมันเป็นยังไงบ้าง งั้นเรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ step แรกนะ เราเข้ามาที่หน้า ebay ก่อนเลยนะคะ พอเราเข้ามาที่หน้า ebay ปุ๊บเนี่ย keyword วันนี้เหมือนเดิมเลย เพต้องการที่จะเอาสินค้าไทยนะคะ ไปขายบน ebay นะ ฉะนั้น keyword ที่เราจะใช้ในวันนี้ในการทำ Data Mining เนี่ย ก็คือคำว่าไทยค่ะ THAI ไทยนะคะ พอเราใส่ keyword เรียบร้อยแล้วนะคะ เรากดปุ๊บ กด search เลยนะคะ ปรากฏว่าเขาจะมีการประมวลผลใน ebay นะคะ จะมีการประมวลผลว่า keyword คำนี้มีการลงขายสินค้าไปแล้วทั้งหมดกี่รายการด้วยกันนะคะ แต่เราไม่ได้สนใจตรงนี้หรอก สิ่งที่เราสนใจคือสินค้าที่มี keyword คำว่าไทยเนี่ย มีสินค้าอะไรบ้างที่ขายได้นะคะ ในช่วงเวลานี้กันบ้างฉะนั้นที่แน่ๆนะคะ ให้พวกเรานะคะ เลือกนะคะมาทางด้านไหนทางด้านซ้ายมือของเราในหน้าจอคอมพิวเตอร์เลยนะ เราเลือกแถบขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะคะ มันจะมีคำว่า show only เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะ แล้วเราดูคำว่า show only ค่ะ ให้เราเนี่ยติ๊กถูกนะคะ ตรงคำว่า show item พอเราติ๊กถูกคำว่า show item เรียบร้อยปุ๊บ มันก็จะมีการประมวลผลนะคะ ใน ebay จะมีการประมวลผลให้เราเลยค่ะว่า มีสินค้าที่ขายได้ณวันนี้นะคะ ตั้งแต่วันนี้ไปเนี่ย 30 วันนะผลเนี่ยมียอดโซนะคะ ก็คือสินค้าที่ขายได้ใน keyword คำว่าไทยเนี่ยอยู่ที่ 30,000 กว่ารายการนะคะ โอเค นี่คือการทบทวนในการทำ Data Mining นะคะ ฉะนั้นหลายๆคนเนี่ยยังสงสัยอยู่ เอ๊ะพี่เอ เราจะทำ Data Mining ยังไง ก็คือง่ายเลยค่ะ เราแค่เพียงใส่ keyword ที่เราสนใจนะคะ แล้วเราก็ทำกระบวนการนี้แบบนี้เลยนะ เราก็จะสามารถที่จะค้นหารายการสินค้าที่มีการขายได้ในทุกๆวันได้เลยค่ะ สิ่งที่มันสำคัญมากๆสำหรับพี่เอนะคะ ในการขายสินค้าบน ebay เนี่ย ทุกครั้งในการทำ Data Mining ของพี่เอเนี่ยพี่เอจะมีเทคนิคนะคะ ที่มาแบ่งปันกับทุกคนก็คือ step ที่ 1 นะคะ อันดับแรกเนี่ยพี่เอจะเลือกที่ seller ค่ะพี่เอจะดู seller ก่อนเลย seller คนนั้นนะคะเป็น seller ที่ ต้องบอกก่อนนะคะ เป็น seller ที่ขายอยู่ต่างประเทศค่ะ เช่นอาจจะเป็น seller ที่อเมริกา seller ที่ประเทศอังกฤษ seller ที่ประเทศออสเตรเลียอย่างนี้เป็นต้น เพจจะเลือก seller เหล่านี้เนี่ย เพราะอะไร เพราะว่าเขาเนี่ยมีการใช้ keyword ที่เราอ่ะคาดไม่ถึง ฉะนั้นเวลาเราอ่ะเห็นสินค้าที่เขาขายได้นะ แล้วมันเกิดมีในบ้านเรา มันก็จะง่ายกับการที่เราไปหาสินค้าเหล่านั้นอ่ะมาขายนะคะ อย่างที่2เนี่ยในเรื่องของชิปปิ้งค่ะ เพราะว่า seller เหล่านี้เนี่ยเขาจะมีการกำหนดชิปปิ้งหมายความว่าเวลาถ้าเกิดเราเลือกดูเขาแล้วใช่ไหมคะ เอาเขาเป็นไอดอลต้นแบบของเรา เป็น seller ต้นแบบในการที่เราจะเอาสินค้ามาขายบน eBay เนี่ย ชิปปิ้งของเขาสมมติว่า seller คนนี้เพยกมาเป็นคนที่อยู่ที่ประเทศอเมริกา เวลารายการสินค้าชิ้นนี้ก็จะเป็นว่าประเทศอเมริกาส่งมาถึงที่เมืองไทย ฉะนั้นค่าชิปปิ้งเนี่ยมันก็จะถูกกำหนดแล้วเนี่ยว่าสินค้าชิ้นเนี้ยค่าชิปปิ้งเนี่ยกี่เหรียญนะคะนั้นเช่นเดียวกันถ้าเราเอาสินค้าชนิดเดียวกันมาขาย เวลาเราจะลงค่าส่งสินค้าค่าชิปปิ้งเนี่ยเราก็กำหนดตามราคาที่เขาใส่ได้เลย อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เวลาเราเห็นสินค้าอะไรที่น่าสนใจแล้วเราอยากเอามาขายนะ 1 เราดูที่ seller 2 เราดูที่ชิปปิ้งและ 3 นะคะ เดี๋ยวพี่ต้องบอกก่อนนะ ก่อนจะไปข้อ 3 ก็คือว่า seller บางคนเนี่ยขายเขาก็จะเขียนเลยว่าเขาไม่ส่งเมืองไทย ถ้าเขาไม่ส่งเมืองไทยพี่เอบางครั้งพี่ก็จะไม่เลือก seller คนนั้นเลยนะคะ เพราะว่าบางครั้งพี่เอไม่อยากที่จะขาดทุนนะคะในเรื่องของชิปปิ้งหรือบางคนถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเลือกก็ได้ไม่เป็นไรนะ แต่ส่วนตัวพี่เอนะคะพี่เอไม่เอาเลยพี่เอจะเอา seller ที่มีการกำหนดค่าชิปปิ้งให้อย่างชัดเจนเพื่อเราจะง่ายต่อการที่เราจะใส่ค่าชิปปิ้งให้เท่ากับเขาเลยนะคะ ต่อไปข้อที่3เนี่ยก็คือว่า เป็นสินค้าที่พี่เอสามารถที่จะทำ Data Mining โดยการที่หาสินค้าในเมืองไทยได้นะคะ หาสินค้าในเมืองไทยได้ไม่ว่าเราจะหาใน website นะคะในเมืองไทย เช่น อย่างตอนนี้เนี่ยสถานการณ์โควิดใช่ไหม เราก็ไม่สามารถที่จะออกจากบ้านได้ฉะนั้นเพก็เลยจึงเลือกในการที่จะเอาสินค้าจาก website ค่ะ นั่นก็คือจากคนขายที่อยู่ใน Lazada หรือใน Shopee นั่นเองนะคะฉะนั้นเวลาเราจะเลือกสินค้าอะไรมาขายนะคะ พี่เอก็มีเทคนิคแค่ 3 ข้อง่ายๆเท่านั้นเองนะคะ ก็คือ 1 seller ต่างประเทศ 2 มีการกำหนดค่าชิปปิ้งที่ชัดเจน และ 3 สินค้าชิ้นนั้นจะต้องมีขายอยู่ใน Shopee หรือใน Lazada นะคะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเราแทบจะไม่ต้องสต็อกสินค้าเลยนะคะรู้ต้นทุนสินค้านะคะ ในการที่เราจะมาคำนวณราคาเลยว่าเราจะกำไรหรือขาดทุนนะคะฉะนั้นก่อนที่เราจะขายสินค้าบน ebay เราต้องรู้ตรงนี้นี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะคนรู้จักสินค้าชิ้นนี้ไหมส่วนตัวเพ่นะไม่คุ้นเคยเลยรู้ว่าสินค้าชิ้นนี้เรียกว่าโกศนะคะโกศก็คือเอาไว้สำหรับใส่ เวลาเราเผาศพใช่ไหมคะก็คือใส่กระดูกนั่นเองนะคะเผื่อบางคนเขาอาจจะเก็บกระดูกไว้ใช่ไหมคะก็ใส่ในโกศแบบนี้นะคะถ้าเพพูดตรงไหนผิดพลาดต้องขอโทษด้วยนะคะคราวนี้ก็จะใส่ในโกศตรงนี้ไว้เนาะ ตัวอย่างของ Data Mining สินค้าชิ้นนี้นะคะมีการขายมาแล้วนะที่ผ่านมานะ ที่พี่เอรู้สึกว่าน่าสนใจตรงที่ว่าสินค้าชิ้นนี้เนี่ย มีการขายอยู่ที่ 36.95 เหรียญ US ดอลลาร์ มีค่าชิปปิ้งอยู่ที่ 29.62 ตีเป็นเงินเนี่ยอยู่ที่ 66.57 เหรียญ US ดอลลาร์ แต่ถ้าเกิดว่าตีเป็นเงินไทยกลับกันนะเราจะเห็นตัวแปลเงินบาทนะคะอยู่ที่ราคาสินค้าเนี่ยอยู่ที่ 1,210 บาทค่าชิปปิ้ง 970 รวมแล้วทั้งหมดนะคะสินค้าชิ้นนี้อยู่ที่ 2,180 บาท แต่ที่มันน่าสนใจมากกว่านั้นก็คือว่าสินค้าชิ้นนี้เนี่ย มันเหลือในสต็อกแค่ last one คือเหลือแค่เพียง1ชิ้น ถ้ามีคนมาซื้อรายการสินค้าชิ้นนี้นะถ้า seller คนนี้นะ เขาไม่ได้เติม shelf ไม่ได้เติมสินค้าชิ้นนี้เข้าไป ถ้ามีใครสักคนซื้อสินค้าชิ้นนี้เข้าไปปุ๊บผลปรากฏว่ารายการสินค้านี้ก็จะ out of stock หมดเลย นี่คือโอกาสนะในการที่เราจะเสียบรายการสินค้าชิ้นนี้เข้าไปขายบน ebay เพรู้สึกเห็นรายการสินค้าชิ้นนี้แล้วตื่นเต้นมากเพราะอะไรเพอยากรู้จริงๆว่าเขาเหลือชิ้นเดียวเนาะโอกาสที่หนึ่งคือเรามีโอกาสในการเสียบสินค้าชิ้นนี้เข้าไปขายแทนได้เลยเพราะมันมีผลของการขายสินค้าได้แล้วนะคะคือ42ชิ้น ฉะนั้นเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าขั้นตอนต่อไปว่าเราจะต้องมารู้ก่อนค่ะว่าแล้วถ้าเกิดเราอยากจะขายสินค้าชิ้นนี้เช่นเดียวกันก็คือโกศเจดีย์ทองเหลืองเนี่ย เราจะเอามาขายบน ebay เนี่ยเขาจะมีต้นทุนสินค้าอยู่ที่เท่าไหร่แล้วมันจะคุ้มไหมนะถ้าเราจะเอามาขาย ปรากฏว่าเหมือนเดิมเลยนะคะทุกคนให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปที่ Google แล้วก็พิมพ์เลยค่ะว่าโกศเจดีย์ทองเหลือง เห็นไหมคะ ว้าว ปรากฏว่านะคะ สินค้าชิ้นนี้มีขายที่ Shopee ทั้งนั้นเลยนะคะ เพก็เลยเข้าไปเลยค่ะ ไปที่ Shopee นะ seller ใน eBay กำหนดไว้ว่าไซส์เนี่ย 7.5 นิ้ว เพก็ไปเจอรายการสินค้านะคะ เพก็เข้าไปใน Shopee นะคะ แล้วก็หาข้อมูลเลยว่าโกศเจดีย์ทองเหลืองเนี่ยไซส์ขนาด 7.5 นิ้วนะคะ เนี่ยมันราคากี่บาท เพเลยตัดสินใจซื้อสินค้าร้านนี้ ร้านนี้นะคะ ทุกคนดูราคาเลยนะ อยู่ที่ 80 บาทค่ะ ค่าจัดส่ง 23 บาท ปรากฏว่ารวมกันแล้วอยู่ที่ 103 บาท โอ้ my god ทุกคน 103 บาท เฮ้ย เรากลับมาดูตัวเลขใน ebay กันเถอะค่ะ ก็คือว่าตอนนี้นะใน ebay เนี่ย พี่เอไม่เอาค่า ship เลยนะ เราคิดแค่ค่าราคาขายแล้วกันนะ ใน ebay เนี่ย seller คนนี้ขายอยู่ที่ 36.95 เนี่ย ถ้าเป็นเงินไทยเนี่ยอยู่ที่ 1,210 บาท เพตื่นเต้นมาก ลบกับต้นทุนสินค้านะ สินค้าเรา 80 บวกค่า ship อีก 23 แสดงว่าต้นทุนของเราเนี่ย 103 บาท เอา 1,210 บาท 40 สตางค์ลบกับ 103 บาท แสดงว่า seller คนนี้เนี่ยเขาจะมีกำไรต่อชิ้นนะ อยู่ที่ 1,107 บาท 40 สตางค์ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะทุกคน ชิ้นหนึ่งนะ โกศเจดีย์ทองเหลือง 1 ชิ้น กำไร 1,107 บาท 40 ตังค์ แล้วเราลองคูณกลับไปที่ 42 ชิ้นนะคะ 42 ชิ้น ปรากฏว่าคุณพระกำไรทั้งสิ้นนะ ที่เขาขายไปแล้วเนี่ย ที่ผ่านมาในอดีตเนี่ย ได้กำไรอยู่ที่ 46,510 บาท 80 สตางค์ โอ้ว้าว พี่เห็นอย่างนี้ปุ๊บตื่นเต้นเลยค่ะทุกคนคะน่าสนใจที่จะเอามาขายบน ebay มากๆ ใครมันจะไปคิดอะว่า เฮ้ย ขายได้ขายดีแล้วคุณรู้ไหมที่เพตื่นเต้นก็พี่เอบอกพวกเราแล้วนะ เวลาเราทำ Data Mining แล้วเราจะเลือกสินค้ามาขายบน ebay step แรกเราต้องเลือก seller ที่เขาเป็นคนต่างชาติก่อน ฉะนั้น seller คนนี้คือคนที่อยู่ที่อเมริกา 2 เขามีกำหนดค่าชิปปิ้งชัดเจนเลย ก็คือค่าจัดส่งของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 29.62 ก็คือ 970 บาท นี่คือค่าชิปปิ้งเขานะ เนี่ยมันมีข้อมูลนี้ชัดเจนและ 3 เห็นไหมที่พี่บอกแล้ว คือมีขายใน website คือ Lazada หรือ Shopee ตรงนี้มีขาย แล้วทุกคนค่ะเพจตัดสินใจซื้อมาเลยค่ะ เพราะอะไรเผื่อว่าจะเป็น choice หนึ่งให้กับทุกคนเห็นว่านี่คือโอกาสในการทำกำไรของเราในการขายออนไลน์ที่เราอยู่ที่บ้านนี่แหละ แต่เราขายแล้วส่งไปขายต่างประเทศ แต่เพแกะกล่องแล้วนะคะ เมื่อสักครู่นะปึ๊บ มาแล้วค่ะทุกคน รู้ไหมร้านนี้ work มากพอพี่เอกดสั่งซื้อเรียบร้อยนะคะพี่เอสั่งซื้อ เมื่อวานซื้อนะ ของก็มาส่งให้เมื่อวานเรียบร้อยก็คือชิปปิ้งภายใน 1 วัน แต่ถ้าต่างจังหวัดพี่เอไม่แน่ใจนะ ฉะนั้นเขาห่อมาในกล่องนะคะ ใส่กล่องแล้วก็มี bubble แต่ก่อน bubble นะเขาจะมีกระดาษหนังสือพิมพ์นะคะโปะบนล่างก่อนไม่ให้มันคอกแคกในกล่องอะค่ะ ไม่ให้มันเสียงดังนะคะ แล้วพี่เอก็รู้สึกว่าร้านนี้ ชิปปิ้งดีมาก ฉะนั้นถ้าพี่เอเอาไปขายบน ebay นะ แล้วเขา ship มาอย่างนี้นะ พอเวลาพี่เอซื้อเขาเสร็จนะ แล้วพี่เอจะเอาไปขายบน ebay ทุกคนพี่เอไม่ต้องแพ็คแล้วใช่ไหมพี่เอก็เอาเนี้ยเปลี่ยนกล่อง เราก็เอากล่องของเราเนี่ยใส่ label ที่เราปริ้นจาก ebay C Part ก็แปะเข้าไปเลย แล้วส่งไปเลยค่ะทุกคนเห็นไหม เพราะเนี่ยเขาผ่านกระบวนการแพ็คมาอย่างดี oh my god อ่ะ นี่เรามาแกะพร้อมกันเลยนะคะทุกคน อันนี้ไซส์อย่างที่เป้บอกมันก็คือ 7.5 นะคะ 7.5 ว้าว โอเค นี่นะ ตึนตึน โอเค ว้าว เห็นไหมคะ นี่เขาก็จะห่อพลาสติกอีกครั้งหนึ่งสวยงามมาก สวยงามมากนะคะ ของที่เราซื้อที่เบซื้อมาเห็นไหม มันจะมีลวดลายด้วยนะคะ เนี่ย มันจะมีลวดลายตรงนี้ด้วยนะนี่ ทุกคนเห็นใช่ไหม แต่ว่าใน ebay เนี่ย seller คนที่เขาขายเนี่ย มันจะไม่มีลวดลาย พี่เอเห็นแล้วค่ะ ใน Shopee นะ จะมีแบบมีลวดลายกับไม่มีลวดลายแล้วแต่เราเลยค่ะว่าเราอยากซื้อจากร้านไหนนะคะพี่เอถือว่าร้านนี้เนี่ยใช้ได้จริงๆแล้วน้ำหนักเบามากนะ เบามาก พี่เอคิดว่าค่าจัดส่งนะ ที่เขากำหนด 900 กว่าบาทไม่น่าถึง ถ้าเราไปส่งเองนะ ไม่น่าถึงแต่ถ้าเกิดเราใส่กล่องเนี่ย ก็ไม่แน่นะ แต่พี่คิดว่าจากที่พี่ชั่งน้ำหนักซึ่งมันเบามากนะคะ อันนี้ค่าชิปน่าจะประมาณ 600 อ่ะ คิดว่าน่าจะ 600 บาทนะ ไม่แน่ใจนะ แต่เรากำหนดเราเขียนสามารถกำหนดตามราคาเขาได้เลยก็ 900 กว่าบาท ฉะนั้นวันนี้ทุกคนเห็นไหม Data Mining วันนี้สนุกมากๆเลยนะ สินค้าชิ้นนี้นะคะก็คือโกศเจดีย์ทองเหลือง ใครจะคิดล่ะคะว่าฝรั่งเนี่ยถ้าเอาไปขายทำกำไรเนี่ยตกกำไรชิ้นละ 1,100 บาทนะคะ แล้วขายไปแล้ว 42 ชิ้น แล้วกำลังรายการขายของเขาถ้าเขาไม่เติมสต็อกนะ รายการขายของเขาเนี่ยกำลังจะ out of stock จะหลุดออกจาก shelf แล้วนะ ฉะนั้นอยู่ที่เราแล้วค่ะว่าเราจะเอาสินค้าชิ้นนี้มาทำกำไรบน ebay ไหม สุดท้ายแล้วนะคะ วันนี้เนี่ย พี่อยากจะบอกกับทุกๆคนนะคะว่าเวลาเราจะขายอะไรบน ebay นะคะ ให้เราลองทำ Data Mining ก่อนค่ะ ใช้ keyword อะไรก็ได้ที่เราสนใจนะคะ สินค้าไทยเติมคำว่าไทยเข้าไป ถ้าเราสนใจสินค้าประเภทไหน เราก็ใส่ keyword เหล่านั้นเข้าไป แล้วเราก็จะเห็นผลการประมวลผลบน ebay ที่มียอดการขายได้ในแต่ละวันนะคะออกมา แล้วเราก็แค่คัดเลือกนะคะ คัดเลือกจากที่เพบอกดูจาก seller ก่อนว่า seller เนี่ยเป็นชาวต่างชาติไหม ดูจากการกำหนดราคาชิปปิ้งนะคะ แล้วก็ดูว่าสินค้าชิ้นนี้หาง่ายไหมที่เราจะเอามาทำกำไรบน ebay แล้วอย่าลืมนะคะ การขายของบน ebay เนี่ยเราขายแล้วเราต้องได้กำไรเนาะ เพราะว่าอย่าลืมว่า ebay จะต้องมีค่าใช้จ่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าวาง ebay ค่าธรรมเนียมของ Payoneer นะคะ เห็นไหมคะ มันมีหลายค่ามากเลย ฉะนั้นเหลือสุดท้ายแล้วเนี่ย เราจะต้องได้กลับมาในการมีกำไรนะคะ วันนี้เพฝากทุกคนเอาไว้นะ สัปดาห์หน้าจะมีสินค้าอะไรด้วยกันนะคะ สนับสนุนเอาสินค้าไทยไปขายบน ebay กันค่ะ เพไปแล้วขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ